สวัสดีครับวันนี้พบกับพ่อบ้านไบเกอร์วันนี้จะพามาดูการ เดินระบบไฟใหม่ที่บริเวณหน้าบ้านนะครับที่เป็นโรงจอดรถที่ได้ทำการต่อ ขยายหลังคาออกไปนะครับเนื่องจากว่าตัว สายไฟที่ผมเดินไว้เนี่ยมันค่อนข้างจะเกะกะนะครับดูไม่สวยงาม ก็เลยจะทำการเดินระบบไฟใหม่ทั้งหมดนะครับก็จะมีจุดอยู่ประมาณสัก10กว่าจุดนะครับบริเวณนี้จะเป็น จุดที่ ปั๊มน้ำแล้วก็ปั๊มออกซิเจนพวกปลาทองปลาหางนกยูงนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่ผม มีอยู่แล้วนะพวก เต้ารับพวกสวิตช์ก็มีแค่ซื้อท่อร้อยสายแล้วก็พวกข้อต่อเพิ่มเล็กน้อยนะครับ งบประมาณ 400 ถึง 500 บาทนะครับ ก็จะใช้จากอุปกรณ์ที่เรามี ก็ผมจะมาเริ่มจากตรงบริเวณเต้ารับที่เป็นบ่อปลาทองนะครับก็จะเจาะเพื่อที่จะร้อยข้อต่อ ตัวท่อขึ้นไปด้านบนก็บริเวณนี้นะครับตรงนี้เป็น2เต้ารับนะครับด้านบนด้านล่างเนื่องจากว่า ผมมีกล่องอยู่แล้วนะแล้วก็ตัวรับ ชุดละ2เต้ารับ เขาเรียกอะไร2ที่เสียบ ก็จะเป็น4รูประมาณ4รูโดยประมาณนะครับบริเวณนี้ ก็เอาไว้เปิดพัดลมไว้ เชื่อมต่อทำงานหน้าบ้านอะไรประมาณนี้บริเวณนี้นะครับ ก็ วันแรก บ่ายๆก็จะเดินได้นิดนึงเพื่อเทียบระยะนะครับ ตำแหน่งนี้ผมจะมีติดหลอด LED นะครับ1หลอดนะครับเป็นหลอดไฟ9วัตต์ ก็เพื่อให้ความสว่างเพิ่มบริเวณนี้นะครับมานั่งหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีต่อจ้ำสายบริเวณนี้ เดี๋ยว ท้ายคลิปนี้ก็จะมีสรุปค่าใช้จ่ายให้ดูด้วยนะครับ ก็หลังจากที่เรา ประเมินตำแหน่งที่เราจะติดหลอดไฟได้แล้วก็มาทำการตัดเพื่อทำทางแยก3ทางไว้บริเวณนี้เพื่อที่จะให้หลอดไฟได้ ทำการเชื่อมต่อบริเวณนี้นะครับ ก็หลังจากที่ติดหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ บริเวณก่อนที่จะไปหลอดไฟผมมีหลอดไฟเก่าอยู่บริเวณนี้นะ หลอดไฟเก่าจะเป็นสายเก่าที่วิ่งไปคานตรงกลาง ก็เลยจะมา ทำเป็นทางแยกบริเวณนี้ ถ้าถามว่าตัวท่อทำไมถึงเอาออกทางด้านหน้าให้มองเห็นจากนอกตัวบ้านเข้ามาเพราะว่า ไอ้ตัวแปร หลังคาลอนคู่ของผมเนี่ยมันเป็นเหล็กตัว C นะครับ ด้านในมันจะเป็นตัว C เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเจาะจากตัว C เข้าไปเนี่ย มันจะทะลุอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ไม่สวยก็เลยจะต้องเดินท่อ ให้มองเห็นจากตัวบ้านเข้าไป เพื่อที่จะเจาะเป็นเข็มขัดยึดก็ประมาณนี้นะ หลังจากที่ติดเสร็จเรียบร้อยก็จะ ทดสอบเปิด แสงสว่างนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นเบเกอร์หลักนะครับ ที่ผม จะจ้ำ ออกจากบริเวณนี้นะ เบเกอร์ผมใช้ขนาด 32 แอมป์ที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยจะนำมาใช้ต่อ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวไปดูการเข้าสาย
สำหรับปลั๊กไฟที่ออกมาจากบ้านนะครับ จะเป็นตรงนี้เนาะลงมาบริเวณนี้ครับ ก็จะลงมาตรงนี้ ก็วิธีการต่อนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ชุดเต้ารับตรงนี้ เต้าไฟจะถูก control โดยปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวมาบอกวิธีการต่ออีกที อันนี้จะเป็น ตัว control ปั๊มน้ำบ่อปลานะครับตรงนี้ อันนี้จะเป็นหลอดไฟครับ3ดวง สวิตช์นี้3ดวง ทีนี้เราจะมาต่อไอ้นี่ครับก็ผมก็จะต่อไอ้นี่ด้วยนะ ควบคุมผ่านมือถือเนาะ วิธีการต่อก็คือ อันนี้จะเป็นสาย main นะครับ ที่มาจากตัวบ้านนะ อันนี้ neutral นะครับ นี่ลาย อันนี้จะไปหลอดไฟนะครับ กับ ปลั๊กไฟนะครับ ตรงนี้ นะครับสองเส้น หลักการวิธีการก็คือ การต่อสวิตช์แบบนี้นะครับ เราจะต้องการทำงานของสวิตช์มันจะต้องครบวงจรนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะพอดีผมมีสวิตช์ตัวนี้เหลืออยู่ ผมก็เลยจะเอามาคั่นเป็นปิดเปิดการทำงานของปลั๊กเหล่านี้ โอเค เรามาดูก่อนแล้วกันเมนไฟเนี่ย neutral จะเข้าตรงนี้นะครับ จะเข้าปลั๊กนี้ มารอเลยก็จะเป็น neutral นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเอา neutral ของ สายที่เป็นปลั๊กไฟบ่อปลากับสายไฟเนี่ยก็มารอเหมือนกันก็มาจำรอตรงนี้ครับ เนี่ยมาจำคู่กันอยู่ไว้ตรงนี้ หลักๆนะ ก็ประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราจะทำให้ปลั๊กนี้ปิดเปิดจากสวิตช์อย่างไรก็คือ เนี่ยครับ ผมก็เอาสวิตช์มาคั่นไว้ตรงนี้นะเสร็จแล้วมาต่อด้านบนเนี่ยจะเป็นลายสีแดงนะครับ จะเป็นลายเสร็จแล้วเราเอาลายเนี่ย ไปทำเป็นสะพานไฟไว้ตรงนี้ ไปเข้าตรงนี้ เสร็จแล้ว ก็จะมา ถ้าเกิดเปิดปุ๊บขึ้นมาตรงนี้นะครับ เมื่อสะพานไฟเมื่อเราเปิด เนี่ยสะพานไฟมันทำงานมันก็จะกลับ เขาเรียกอะไร ไฟเข้าตรงนี้ไฟออกมาสีแดงก็คือตรงนี้ อย่างนี้นะสวิตช์นี้ ไฟที่มาจากบ้าน เป็นลายนะครับลายจะเข้านี่เมื่อเรากดสะพานไปปุ๊บจะลงมาสีแดง นั่นหมายความว่า ตัวนี้คือปิดนะครับเปิดปุ๊บไฟครบวงจรจะลงมาตรงนี้ แต่ถ้าเราปิดปุ๊บไฟไม่ครบวงจรก็คือสายสีน้ำตาลไม่ครบวงจรเนี่ย ตัวนี้ก็จะไม่ทำงานหลักการประมาณนี้ครับปั๊มน้ำก็เช่นเดียวกันนะผมก็ต่อแบบเดียวกันเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน หลอดไฟก็เช่นเดียวกันหลอดไฟก็คือ เอาสายที่เป็น เขาเรียกอะไรลายของ หลอดไฟก็คือเนี่ยครับ ลายของหลอดไฟที่เป็นสายลายนะครับสายไฟฟ้ามาเข้าไว้เสร็จแล้วก็เอาลายของไฟบ้านเนี่ยมาจ่อไว้ เมื่อสะพานไฟครบ ปุ๊บ ไฟก็จะวิ่งจากนี่ไปเข้านี่โดยมีนิวตรอนเข้าตรงนี้อยู่แล้ว โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ
ก็หลังจากที่เข้าสายเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับเดินท่อ ไว้ บริเวณนี้นะครับตรงนี้ผมจะมีติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วยนะ แล้วก็ทำเป็นทางแยกสายไฟสำหรับไว้จ้ำต่อไป อีกด้านหนึ่งไว้บริเวณตรงนั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ซึ่งมาทำทางแยกไว้3ทางนะครับ บริเวณนี้ผมก็จะมีเชื่อมโยงไปทางขวามือเพื่อเป็นตำแหน่งใหม่ของกล้องวงจรปิดอีกนะครับ ก็จะหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็จะประมาณนี้ กล้องวงจรปิดก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่ง เบเกอร์เนี่ยมันจะมี แสงไฟบอกนะครับว่าทำงานหรือไม่ทำงาน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสวิตช์ไฟจะเป็นสวิตช์ไว้ control ปลั๊กด้วยนะครับ ก็จะ control สวิตช์ไฟด้วย1สวิตช์3หลอดนะครับ ก็เรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะบริเวณตำแหน่งที่มีปลั๊ก ของเจ้ากล้องวงจรปิดก็จะประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวในอนาคตต่อไปก็จะมีต่อออกไปทางขวามืออีกนะครับสำหรับตรงนี้จะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ดูนะครับก็ประมาณ 12 จุดค่าแรง200 บาทเนี่ยก็จะเป็นเงินประมาณ 2,200 บาทนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกด Subscribe Like and Share และคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ พบกันใหม่กับ เรื่องราวงาน DIY ที่จะทำขึ้นใช้ภายในครอบครัวและก็พาเที่ยว สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ